สวัสดีครับ สาระพันคลิปนะครับหรือวงจรไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับหายไปพักหนึ่งนะครับลงไปขนเครื่องไม้เครื่องมือที่ตกค้างที่ ใกล้ๆกรุงเทพนะครับเจอแผ่นดินไหวก็หนีขึ้นมาทันนะครับ แผ่นดินไหวที่พม่าสะเทือนถึงประเทศไทยนะครับ เรามาพูดถึง หัวฉีดนะครับอันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดปลั๊กให้มาดูสายไฟนะครับ เมื่อเปิดกุญแจนี่ก็จะมีสองเมนอย่างที่บอกนะครับไฟ เมนหนึ่งก็จะไปเลี้ยงไฟสัญญาณต่างๆนะครับสายสีดำ อีกสายหนึ่งมันเป็นดำน้ำเงินนะครับ ซูมไหมซูมไหม มีดำน้ำเงินนะครับ ดำน้ำเงินก็จะไปเลี้ยงอุปกรณ์ ที่ จะทำให้เครื่องยนต์ติดนะครับ ไฟสัญญาณก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรนะครับ เกวัดระดับน้ำมัน ไฟ เอฟ ไอ นะครับไฟ เอฟ ไอ นี่ก็ใช้เมนดำเมนดำนะคนละเมน อ่ายกตัวอย่างคอยหัวเทียนใช่ไหมครับดำน้ำเงิน ในคลิปที่แล้วนะครับนี่ดำน้ำเงิน แล้วเข้าไปในขดลวด คอยหัวเทียนแล้วก็ออกอชมพู น้ำเงิน ไปลงกราวที่กล่อง อี ซี เอ็ม อ่าตัวนี้เป็นตัวครอบคุมครอบคุม ควบคุมนะครับเป็นสมองกลนะครับหัวฉีดเหมือนกัน หัวฉีดก็จะเป็นดำน้ำเงิน แล้วลงกราวสาย ชมพูเขียวนะครับ คนละสีนะครับชมพูเขียวกับชมพูน้ำเงิน อ่า แล้วทำงานยังไง อ่าฉีดยังไง นะครับก็อาศัยปั๊มติ๊กเดี๋ยวค่อยคุยนะครับปั๊มติ๊กก็จะส่งปั๊ม อ่าส่งแรงดันน้ำมันมานะครับ แรงดันน้ำมันมามามารอเลยนะครับมารออยู่ตรงนี้นะครับมารออยู่ที่หัวฉีดนะครับ หัวฉีดก็เป็นลักษณะเป็นบ่านะครับเป็นบ่า และทีนี้ อ่าเป็นบ่าเหมือนบ่านมหนูคาบูนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะใช้ไฟฟ้านะครับ อ่าปล่อยไฟฟ้าเข้ามา อ่าสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ เพื่อจะยกบ่าเนี่ยมันลอยนะครับ ด้วยใช้ สนามแม่เหล็กจากกล่องนะที่ส่งมานะครับ ก็คือไฟฟ้าที่ส่งมา ข้างในก็จะหัวฉีดมันก็จะเป็นขดลวดนะครับ ก็ยกพังเยอร์นะครับ พังเยอร์มันก็จะเอาบ่าไปติดตรงปลายพังเยอร์นะครับ อาศัยแรงสปริงกดไว้นะครับ ยก สนามแม่เหล็กยกชนะแรงสปริงนะครับ ทีนี้ไฟที่ปล่อยมามากน้อยนะครับ ปล่อยมามากน้อย เวลาในการปล่อยนะครับ ปล่อยมานานเท่าไรนะครับ มันก็จะอาศัยเซ็นเซอร์ต่างๆนี่นะครับ ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ตรวจจับไอเสียนะครับ ตรวจจับไอตรวจจับ ความบริสุทธิ์ของอากาศนะครับ บางทีโดยธรรมดาแล้วนะครับ การจุดระเบิดการเผาไหม้ในห้องเผาไหม้แล้วก็ เผาไหม้หมดจดไหมนะครับ ถ้าเผาไหม้ ไม่หมดนะครับ มันก็จะเล็ดลอดออกไปกับไอเสียนะครับ ซึ่ง ทำให้รถ จำนวนมากนะครับ ขับขี่พร้อมกันเนี่ย เป็นล้านล้านคันเลยนะครับ ในประเทศไทย นะครับ กฎหมายก็เลย ตั้ง ข้อกำหนดขึ้นมานะครับ เพื่อ เรามนุษย์เราเนี่ยนะครับ จะได้ มีอากาศบริสุทธิ์นะครับ สูด อ่างั้นอากาศเยอะๆต่างคันแต่ละคันช่วยกันปล่อยออกมาเนี่ยมันก็ เกิดผลเสียกับประเทศไทยนะครับ หรือ ต่อโลกนะครับ ก็เลยมีข้อกฎหมายกำหนดค่าไอเสียออกมานะครับ ตอนนี้มันค่าไอเสียเท่าไหร่ก็ลืมแล้วยูโรเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ทำยังไงนะครับ ถ้าคุณยังอยากผลิตรถขายนะครับ บริษัทสียักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นนะครับ ในประเทศไทยนะครับสี่ค่ายใหญ่ก็ คุณจะต้องทำรถ มีค่าเสียเท่านี้เท่านี้นะครับ ตามกระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดนะครับ แล้วก็จะได้ป้องกัน กฎหมายข้อนี้ป้องกัน รถที่ไม่มีคุณภาพจากต่างประเทศนะครับ เข้ามาขาย ด้วยนะครับ ก็ขายถูกๆนะครับ รถต่างประเทศ คาร์บูเรเตอร์ทำไม่ได้นะครับ อากาศเสียปล่อยปล่อยอากาศเสียเยอะนะครับ ปล่อยไอเสียสู่ชั้นบรรยากาศเยอะ นะครับเซนเซอร์ออกซิเจนเซนเซอร์ตัวนี้นะครับก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับส่งข้อมูล อ่าก็คือไฟจากกล่องส่งมาเส้นเดียวนะครับ แล้วก็ไปผ่านสารบางอย่างนะครับ ลง ground มากน้อยเพียงใดนะครับก็จะเป็นข้อมูล กล่องกล่อง อี ซี เอ็ม ก็จะรู้นะครับ ตรงนี้มีสามเซนเซอร์นะครับ ตัวแรกก็คือ Map Sensor นะครับ Map Sensor ผมก็เอาข้อมูลมาจาก เวอร์ชันสาม Map Sensor ก็คือตัวตรวจจับ ความดันในท่อไอดีนะครับ ตัวนี้สามตัวนี้มันก็จะรู้ปฏิกิริยาของคนขับนะครับว่าบิดคันเร่งอยู่ในตำแหน่งไหนอากาศมันเป็นยังไง อากาศตอนนี้หนาวเครื่อง จะสังเกตว่ามันไม่มีโช้คเหมือนคาร์บูเรเตอร์สายโช้คไม่มีนะครับ สายโช้คในตัวปัญหาเลยเผาไหม้ไม่หมดนะครับ อากาศปล่อยมลพิษเยอะนะครับ เห็นไหมครับก็จะแม่นยำ map sensor หนึ่งตัว ไอ เอ ที sensor นะครับ ไอ เอ ที sensor นะครับอยู่ด้วยกัน ภาพสวยดีอันนี้ของรุ่น เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เอ ที นะครับ ไอ เอ ที sensor คืออะไรตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศนะครับ แล้วก็ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ ที พี sensor นะครับ อ่าอยู่ด้วยกัน ตัวนี้ไม่ต้องไปถอดนะครับ ถ้าหากว่าแก้เป็นปัญหาไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับในช่างนะครับแล้วเจ้าของรถอนุญาตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะหาอะไรลำบากนะครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหานะยังไม่เคยเจอนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ นอกจากว่าเราจะไป วัยรุ่นกับเขานะครับไปรีแมปไปอะไรก็ มันก็จะเกิดปัญหานะครับ อันนี้พูดถึงเดิมๆนะครับขี่แบบเดิมๆไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องรถมีสองล้อไปขี่ล้อเดียวนะครับ อันนี้คือสามตัวอยู่ตรงนี้ อ่าประมวลเหตุการณ์อ่าส่งข้อมูลไปให้ กล่องนะครับ ด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็น สายเมนมัน มันเป็นไฟมาจากกล่องนะครับไม่ใช่ดำน้ำเงินนะครับ ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ติดตั้งอยู่ตรงเสื้อสูบใต้โซ่ล้อลิ้นนะครับ อ่าแล้วก็อีกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง pulser coil นะครับ ซี เค พี Sensor นะครับ ตรวจจับข้อเหวี่ยงนะครับ ส่งข้อมูลต่างแต่ละเซนเซอร์ส่งข้อมูลไปให้กล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ ผมพยายามจะใช้ภาษาง่ายๆนะครับ แต่ก็ บวกบวกกัน เป็นทั้งพูดอังกฤษทั้งพูด ก็ให้เข้าใจนะครับอยากจะให้เข้าใจ ก็คือ pulser coil นั่นเองแล้วก็เป็นเซนเซอร์ด้วยนะครับ ซี เค พี Sensor ตรวจจับ ตำแหน่งข้อเหวี่ยงคือตรวจจับลูกสูบมันอยู่ตำแหน่งไหนจังหวะไหนนะครับเครื่องยนต์สี่จังหวะดูดอัดระเบิดคายนะครับ ตัวนี้มีผล นะครับมีผลกับว่าหัวฉีดมันจะยก พังเยอร์เพื่อปล่อยน้ำมัน เข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยในจังหวะไหนนะครับ อาอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ว่า ฉีดน้ำมันในจังหวะดูด ไม่ใช่นะครับ ไม่ทันนะครับไม่ทันต้องฉีดในจังหวะคายนะครับ เพื่อให้มีเวลาคลุกเคล้ากับอากาศนะครับเกิดการเผาไหม้หมดจดแล้วก็จะแปรผกผัน แล้วแต่ รอบเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณไปตามรอบเครื่องนะครับ สรุปว่าก็คือแรงดันส่งมารอแล้วนะครับสองร้อยเก้าสิบสี่กิโลปาสคาลนะครับหน่วยกิโลปาสคาลในตอนเรียนไม่เคยเจอเลยนะครับ เมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เอ่อก็ลองค้นหาดูนะครับ ผู้รู้ก็คอมเมนต์แบ่งปันนะครับ ส่งแรงดันมาจากปั๊มติ๊กนะครับเส้นนี้สายปั๊ม สายปั๊มน้ำมันนะครับ ปล่อยไหลลงมาเฉยๆเหมือนคาโบไม่ได้นะครับน้ำมันไม่เป็นฝอยนะครับ อันนี้ ถือว่าคร่าวๆเรียนรู้ หัวฉีดนะครับ หัวฉีดก็มีโอกาสขาดได้นะครับ สรุปว่าหัวฉีดไม่เกี่ยวข้องกับวงจรจุดระเบิดไม่เหมือนเวฟร้อยสิบไอรุ่นแรกนะครับรุ่น ท่อเสียลอดท้องนะครับรุ่นนั้นต้องใส่หัวฉีดด้วยหัวฉีดขาดก็ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ อ่า ซี เค พี Sensor นี่ pulser coil นี่เสียง่ายนะครับรุ่นนี้ เคยเจอนะครับก็การตรวจสอบก็ การตรวจเช็คก็ใช้ แอล อี ดี นะครับอย่างที่ดูในคลิป ที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหัวฉีดเดี๋ยว ค่อยๆดูไปนะครับ ต่อไปน่าจะไปดู ปั๊มติ๊กนะครับ บางทีผมบอกว่าเมนสีดำน้ำเงินเนี่ยเรามาดู pulser coil มัน คนละสีนะครับ ก็ดูหน้ารถเอาด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผลิตไฟขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เอาไฟมาจากกล่องเอ่อจากเมนนะครับ อ่าตัวนี้ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันคนละสีนะครับ ทำต่างสีมันก็ไปรวมกันที่กล่องนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็ ค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยไปไฟสัญญาณนะครับตอนนี้เอาเครื่องยนต์มันที่มันเกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ